จั่งใดก่อ
ไปปล้นลอตเตอรี่มาไปปล้นลอตเตอรี่มา
ฮะ ไปปล้นแถวนี้เลยบ่
ปล้นหมดทุกแผง
ปาดเหมาทั้งเบิดสุแผงเลย
ครับ
ปาดเดี๋ยวขออนุญาตเด้อให้อาจารย์ปล้นตัวใดมาเนี่ย
เกือบ500 ใบ
500 ใบ
ครับ อยู่ในกระเป๋าอีก ก็เสี่ยงมาอีก เอาออกมาให้ผมเบิ่งเดี๋ยวนี้
หลายอยู่
ว่า
แต่ว่าเอาชุดนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ก็เกือบ 200 อันนี้เกือบ 200 ใบ เพราะว่าชุดละสามใบ
ชุดละสามใบ โอ้ 200 เกือบ 200 เอาลงท้ายด้วยตัวใด
75 85
75 85
57 58 เนาะบ่าว
ครับ
โอ้
พ่อง
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งอาจารย์ตัวใดแน่นี่ ไล่ๆ เบิ่งอาจารย์นี่ โอ้ย ปึกหนึ่งเลยตัวนี้ มีแต่ 75 75
75
75 75 โอ้
พุ่นน่ะ
โอ้ 75 ทั้งเบิดตัวนี้ 375 875
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
75
นับมานี่นั่น 75 กี่ชุดที่นี่
75
ชุดละสามใบ สองใบ
โอ้ ตัวนี้แปด ชุดนี้ต่อไป 85
ตัวนี้ชอบมาก
85 คือชอบมาก
285 นี่ชอบมาก
โอ้
เลขสวยมากเลย 285 นี่
ครับ
นี่แล้วก็ 018 285 นี่ง่ายแม่
ครับ
485 585 585
85 มีแต่ 85 ท้าย 85 ทั้งเบิดเลย
ครับ
985 นี่สวย
โอ้
485 นี่สวยมากเลยเลขวันนี้เนี่ย แล้วก็ 58 58 58 57 ก็คือเอาง่ายๆ คนที่มาขายเมื่อกี้เนี่ย 20 กว่าแผงเนี่ย
ครับ
ก็ 57 58 75 85 คือเอาหมด
เอาหมด
แล้วก็คนนี้ขายลอตเตอรี่เขาแอบดึงไว้เองนี่
โอ้ เอาดึงไว้เองก็มีนี่
ครับ
โอ้
บ่ได้ บ่ได้ตัว
บ่ได้ ต้องดึงไว้
เออ เลขที่ชอบ เลขที่ชอบ พอดีพอดีรถฝันนำ
ฝันนะ
ฝันนำรถ
ฝันว่ารถคว่ำ
ฝันว่ารถคว่ำ รถเจ้าของก็ 4185 พอดี
4185
พอดีมาเข้ากับอาจารย์พอดี พอดีมาเข้ากับเลขอาจารย์
ครับ
ไปได้การแล้ว
โอ้
เพิ่นนอนฝันอีก
ครับอาจารย์
ว่ารถเพิ่นคว่ำ แล้วรถก็มาตรงกับของอาจารย์อีก 85 75 เมื่อกี้ เพิ่นก็เลยดึงไว้เอง ในรถเพิ่นก็มีได้ แต่เพิ่นบ่มาขาย
ครับ
เพิ่นสิ โอ้ จองไปเองเพิ่น
จองเอาเองอีกก็มี
แผงผมบอกมา
แผงเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเอง 85 75 นี่
อ๋อ
แต่คนอื่นนี่ขายหมดแล้วนี่
ครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับมีอะไรมาดลใจ
ครับ
เหมือนกับมีอะไรมาดลใจเขา
ครับ
เหมือนสิคนเอาสิเอารางวัลใหญ่มาให้อาจารย์
แม่น
ครับ
นี่พวกนั่งโคโลเคเลอยู่นี่ นี่พวกสิมาเอา
ครับ
ถ้าอาจารย์แซมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
ครับ
คนที่มาขายลอตเตอรี่ในบ้านอาจารย์แซมทุกคน
ครับ
อาจารย์แซมจะแจกให้คนละ 500 บาท
คนละ 500 บาทเลย
500
ทุกคน ทุกคนมารับเด้อนี่
ทุกคน
เออ
กี่ร้อยใบก็ไม่รู้ ผมก็อยู่ในชุดนี้ไม่ต่ำกว่าเกือบ 300 ใบ
ครับ
นี่ชุดนี้
ไหนอาจารย์ลองพื้อคือผัดเบิ้งมันงามบ่
พื้อบ่ได้ มันเต็มมือ
มันเต็มมือโพดว่ะ
เพราะว่าชุดละสามใบเนาะเนี่ย
โอ้ นี่นะครับ ครับ ชม เอาสัมผัสเลยตัวนี้
สัมผัส
โอ้
โอ้ นี่มันลบอยู่นี่
พุ่นลบอยู่พุ่น
โอ้ มันบ่ได้ลบ
โอ้ มีเท่าไรเหมาเกลี้ยง
ครับ
75 85
พุ่นน่ะ หนาปึกอยู่
75 57
57 58
ครับ
57 58 85
ยังมีหลายกว่านี้
อยู่ในกระเป๋าอีก บ่แม่นน้อย
ในกระเป๋าอีก เต็มมายะอีก
ยังมีหลายกว่านี้
เดี๋ยวเฮามารับทิปแล้ว เฮามารับทิป
จำไว้ได้เลยนี่
ครับ
อยู่ในกระเป๋าอีก บ่แม่นน้อย
แล้วก็ยังมีหลายกว่านี้อีก
ครับ
แต่เป็นความลับ
ครับ
ที่บอกไม่ได้
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ความลับหรอก เอาง่ายๆ คือในกระเป๋าก็มี 85 75 ที่ไปเหมามาก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วพอดีวันนี้ก็เอาอีก แต่ว่าขี้คร้านเอาออกมา เพราะว่าเอาออกมาเลขใดก็เลขเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
อย่างน้อยๆ ไม่ต่ำกว่า 500 ใบ
อย่างน้อยๆ คืองวดนี้ไม่ต่ำแน่นอน ก็คือ 500 ใบ
ครับ
ครับ
นี่ก็คือเป็นการการันตีเนาะครับ ของอาจารย์ว่า
ลูกศิษย์ก็ยัง
บ่แม่นว่าให้ซื่อๆ แม่นบ่
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็ซื้อไว้นำ นี่คือเป็น ซื้อเพิ่นซื้อ
แล้วเพิ่นก็ อีหลี แล้วเลข 8558 งวดนี้อาจารย์ชอบมาก คือสุดใจเลย มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด
แล้วสุดใจเลย
8558 อาจารย์ชอบมากคือเลข 5885 สุดใจมากงวดนี้
ครับ
หักสุดใจเลย
คือเลข 5 นี่คือชอบมากสัญจรงวดนี้
ครับ
ก็คิดว่าถ้ามันโผล่มาล่าง 57 58 แล้วก็ อาจารย์ก็สิคิดว่าวาสนาเฮาคือบ่ขึ้นเทิงพอเทื่อเนาะ
ผมก็จะให้ Khon Surin TV เอารถคันนั้นมาจอดรอ
บ่
ครับ
รถหยัง
รถนี่ยัง ย่านอาจารย์ช็อกนั่นแหม
อ๋อ
ย่านอาจารย์ช็อก
ย่านอาจารย์ช็อก
บ่ว่าแล้ว
เออ มีสิทธิ์ได้เลยเนาะอาจารย์ เนี่ยมันตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
เออ
โอเคเนาะครับเนาะ
บ่ว่าแล้ว
57 58 นะครับ
ของแบบนี้เนาะ มันก็
ครับ
หายใจแห้งเนาะ
เกือบ 500 ใบ
เขาก็ซัดยาแก้ใจสั่นไว้ก่อน
ครับ อ่ะ ขอบคุณอาจารย์หลาย เหมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ลอตเตอรี่
500 ใบ
500 ใบ ประมาณ 500 ใบใดนี่นะครับคุณผู้ชมนี่
อยู่ในกระเป๋าก็แม่น
ในกระเป๋าก็เต็มมืออ่ะเนี่ย
57 58 เด้อ
ครับ
57 58 อยู่ในนี้ เห็นแล้ว 7585 เด้อ
ครับ
งวดนี้
ไปหาไว้
ให้แล้ว ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองงวดนี้ ของจริงแล้วทีนี้ไม่ได้ของเล่นแล้ว ไม่ได้ตบตา ไม่ได้ อันนี้แล้วเนาะ
ครับผม ของแท้แล้วนะครับคุณผู้ชม ปล่อย 100% แล้ว
ไปดูในรถว่าเลขอะไร
ให้ไปดูรถ
ทะเบียนรถข้างหน้า
ทะเบียนรถอาจารย์เลขอะไร
ว่าเลขอะไร
เดี๋ยวไปส่องกัน
จะเป็นตัวนี้ไหม
จะเป็นตัวนี้ไหม ตัวในมือไหม เลขทะเบียนรถนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูก่อน ส่องก่อน ส่องก่อน โอ้ นี่ไง 75 75 กับ 09
โอ้ ออกอยู่นี่นะ
เออ 75
ออกวนอยู่นี่นะ
แม่นครับ เลข 75 เพิ่นสิเพิ่นมักข้างหน้า
ว่าห่างกับ 09
ครับ
59 95 ก็ออกแล้ว
ครับ
งวดนี้ก็ขึ้น 75
75 ครับ อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมหลาย ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ ครับ เฮงๆ ปัง